พระธรรมาจารย์หลู่ซิงเอี้ยนแห่งไต้หวัน ท่านสำเร็จธรรมวิเศษบรรลุมรรคผล เป็นอริยบุคคล องค์อรหันต์ เมื่อหลายปีที่ผ่านมานี้ ประจักษ์พยานก็คืออัฐิของท่านแปรเปลี่ยนจากกระดูกของปุถุชน เป็นพระธาตุซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้สำเร็จมรรคผล กำจัดกิเลสตัณหาอุปาทานได้โดยสิ้นเชิง นอกจากนั้นท่านยังฝึกจิตเข้าถึงอภิญญาสมาบัติขั้นโลกุตระ คือมีฤทธิ์และแสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์ ก่อนจะละสังขารเข้าสู่พระนิพพาน พระธรรมอาจารย์หลู่เซิงเอี้ยนได้จารึกบทความเป็นหนังสือลี้ลับน่าอัศจรรย์ ภายใต้ชื่อเรื่องโลกวิญญาณ เนื้อหาของเรื่องกล่าวถึงความเป็นมาเป็นไปของมิติซ้อนมิติ ที่เรียกกันสั้นๆว่าโลกวิญญาณได้อย่างละเอียดลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของความจริง โดยไม่ปิดบังแม้แต่ส่วนละเอียดปลีกย่อย หรือว่าความเร้นลับที่ฟ้าดินปกปิดอำพราง หนังสือที่ท่านฝากไว้ในบรรณพิภพ เป็นที่สนใจของผู้คนทุกภาคพื้นทวีป ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆตีพิมพ์เผยแพร่ในหลายสิบประเทศ สำหรับเรื่องราวต่อไปนี้ ได้เรียบเรียงมาจากส่วนหนึ่ง ของบทความที่ท่านต้องการจะนำความจริงซึ่งคนส่วนใหญ่ ไม่สามารถรู้เห็น เมื่อได้รู้รหัสลึกลับของธรรมชาติจิตที่เคยกระด้างย่อมอ่อนโยนลง เริ่มใส่ใจในทางธรรม เป็นพลเมืองดีของสังคม อันเป็นพื้นฐานขั้นต้นซึ่งนำไปสู่หลักธรรมชั้นสูงตามลำดับ บางคนมีวาสนาบารมีจากชาติปางก่อนเต็มเปี่ยม ถึงขั้นเห็นแสงสว่างแห่งการหลุดพ้น ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ เนื้อหาของโลกวิญญาณบางส่วนก็มีว่า ภายใต้พื้นพิภพที่มนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆอาศัยอยู่ ยังมีอีกเมืองหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าขอให้ชื่อว่า เมืองใต้พื้นพิภพ อันว่าเมืองใต้พื้นพิภพแห่งนี้ คิดว่าทั่วผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่คงมีแต่ข้าพเจ้าเพียงผู้เดียว ที่รู้ถึงการมีอยู่ของเมืองลึกลับนี้ ถ้าหากข้าพเจ้าเก็บไว้คนเดียวไม่เปิดเผยออกไป ก็คงไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถรู้เห็นถึงการมีอยู่ ของเมืองใต้พิภพไปตลอดกาล สำหรับแดนสุขาวดีหรือพุทธเกษตร ของพระอมิตภพุทธเจ้า คือคติความเชื่อของชาวพุทธฝ่ายมหายาน เขาบอกว่าเบื้องบนสวรรค์ มีพระอามิตภพุทธเจ้าเป็นประธานสูงสุดเหนือกว่าทวยเทพทั้งปวง ส่วนภาคพื้นพิภพมีมนุษย์พุทธเจ้าคือพระสักยมุนี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเป็นประธาน พระสักยมุนีพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเคยตรัสไว้ ใน พระคัมภีร์พุทธศาสนาฝ่ายมหายานว่าไปทางทิศตะวันตกผ่านพุทธเกษตรต่างๆ ไปถึงหนึ่งล้านโกฏแห่งก็จะถึงแดนสุขาวดีพุทธเกษตร แต่การไปถึงเมืองใต้พิภพที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ ผ่านพุทธเกษตรเพียงหนึ่งแสนโกฏแห่งเท่านั้นก็ไปถึงแล้ว ดินแดนลี้ลับแห่งนี้ไม่เหมือนกับแดนสุขาวดีพุทธเกษตรไม่เหมือนกับแดนสวรรค์แห่งอื่นๆและก็ไม่เหมือนกับเมืองมนุษย์บนพื้นพิภพอีกด้วย เป็นเมืองพิเศษมหัศจรรย์ที่ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความกังวลใดๆทั้งยังไม่รู้จักตาย แล้วก็ไม่ค่อยจะมีการเกิดด้วย ไม่มีดีไม่มีชั่ว เมืองใต้พื้นพิภพแห่งนี้จะอยู่ยั้งยั่งยืนตลอดกาล ไปจนกว่าจะถึงวันที่โลกมนุษย์ประไลลงเมื่อไหร่ เมืองใต้พิภพนี้ก็ถึงจะสูญสิ้นไป อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเมืองคู่แฝดของโลก มีอายุเท่ากับโลกที่เราท่านอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ จึงใคร่จะขอบอกกล่าวไว้ว่าถ้าหากบุคคลใด ต้องการจะไปเกิดในเมืองใต้พิภพแห่งนี้แล้ว ขอให้ท่านภาวนาคำว่านะโมไต่จื้อใจตีเต้ยหวยเอี่ยมฮุกอยู่เป็นนิจ ท่านย่อมมีหวังจะได้ไปเกิดที่เมืองใต้พิภพนี้ตามที่ท่านตั้งความปรารถนาไว้ สำหรับผู้คนในเมืองลี้ลับนี้มีความสูงประมาณสิบฟุตจีน บนศีรษะมีแสงเป็นรัศมีรูปวงกลม ทุกคนสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ อากาศก็มีความบริสุทธิ์ตลอดกาล บนผืนแผ่นดินนั้นเล่าก็มีดอกบัวปูลาดอยู่ดารดาษทั่วไป มีอาคารบ้านเรือนที่วิจิตรงดงามเข้ากับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี เมืองใต้พิภพไม่มีฤดูใบไม้ผลิไม่มีฤดูร้อน ไม่มีฤดูใบไม้ร่วงไม่มีฤดูหนาวเหมือนบนโลกมนุษย์ซึ่งเป็นเมืองบนพื้นพิภพ เวลากลางวันและเวลากลางคืนมีแสงสว่างเหมือนกันหมด ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายไม่มีอดไม่มีหิวทุกชีวิตในเมืองแห่งนี้ล้วนเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตเสมอกันเหมือนกันหมด ที่น่าอัศจรรย์ก็คือผู้คนที่อยู่ในเมืองใต้พื้นพิภพนี้ สามารถขึ้นมายังเมืองมนุษย์ได้แห่งเดียว ไปเขตแดนอื่นไม่ได้การมาของพวกเขาก็เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ชี้แนะให้คนรู้จักปฏิบัติธรรม แต่ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ในเมืองมนุษย์เลยทำให้ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นผู้ที่มาจากเมืองใต้พิภพ เมื่อเล่ามาถึงตอนนี้อาจจะมีหลายคนอยากจะถามว่า มนุษย์ใต้พื้นพิภพแห่งนี้เคยมาปรากฏให้ใครเห็นในเมืองมนุษย์บนพื้นโลกบ้างหรือเปล่า ข้าพเจ้าขอตอบว่าเคยมีอยู่ เนื่องจากเคยมีพวกเขาบางท่านได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และถ้าหากว่าเขาเหล่านั้นเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะเป็นนักปราชญ์ทุกคน ทั้งนี้เพื่อมาทำงานสำคัญช่วยอำนวยความสงบสันติสุขให้แก่ชนชาวโลก หรือว่าเกิดมาเพื่อจะโปรดสัตว์โลกให้พ้นทุกข์นั่นเอง ที่สำคัญผู้มาจากเมืองใต้พิภพ แม้จะเกิดมาเป็นมนุษย์แต่ก็ไม่มีใครล่วงรู้ คนบนพื้นพิภพจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเขาจะทิ้งขันละสังขารไปเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการละเมิดกฎสวรรค์ทำให้ความลับถูกเปิดเผย แต่ข้าพเจ้ากลับนำความลับของสวรรค์มาเปิดเผยแก่ชาวโลกจนหมดสิ้น ข้าพเจ้ารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปทั้งหมดนี้คงจะเป็นเจตนารมณ์ของเทพพรหมกระมัง เพราะเห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาแล้วที่จะต้องมาช่วยกันอบรมตักเตือน มนุษย์ที่เห็นแก่ตัวที่กระทำบาปทั้งหลายให้รู้สึกสำนึกตัวกันเสียบ้าง มิฉะนั้นสังคมมวลหมู่มนุษย์ก็คงจะต้องเดือดร้อนมากขึ้นทุกวัน อย่างไรก็ดีแม้ข้าพเจ้าจะนำความลับของฝ่ายโลกวิญญาณมาเปิดเผย เทพพรหมก็คงทราบดีว่ามนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาทั่วๆไปนะคงจะไม่ยอมเชื่อ ดังนั้นถึงแม้จะนำมาเปิดเผยก็ไม่เป็นไร ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองใต้พื้นพิภพที่ข้าพเจ้ารู้เห็นมาด้วยตนเอง วันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ในพุทธสถานเล็กๆของข้าพเจ้ากำลังนั่งหลับตาทำใจให้สงบเพื่อเป็นการพักผ่อน พอรัศมีออกจากกายเท่านั้น รัศมีนี่หมายถึงรังสีแห่งจิตอันมหัศจรรย์ ก็เห็นบุคคลสองคนเข้ามาปรากฏอยู่ในวงแสงสว่างนั้น ทั้งสองท่านห่มจีวรสีเหลืองนวลก้มศีรษะแสดงการคารวะ แล้วก็บอกถึงเจตจำนงที่มาหาว่า เหลียงเซิน เรามาจากเมืองใต้พื้นพิภพ ได้รับคำบัญชาจากไต้จื้อใจตีเต้ยหวยเอี่ยมฮุกพุทธะ ต้องการให้ท่านเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองใต้พิภพของเรา ลงในหนังสือโลกวิญญาณของท่าน เพื่อปลุกให้ชนชาวโลกพากันตื่นจากความโง่เขลาหลงผิด รู้สำนึกในบุญบาปมากขึ้น และให้พวกเขาได้รู้ว่าโลกวิญญาณนั้นมีอยู่จริง มนุษย์ทุกคนไม่ควรจะยึดถือแต่ทางด้านวัตถุอยู่อย่างเดียวจนลืมคิดถึงความสำคัญทางด้านจิตใจ เอ่อ ท่านผู้เจริญทั้งสอง เมืองใต้พื้นพิภพมีอยู่จริงหรือไม่เราก็ไม่อาจรู้ได้ท่านจะพิสูจน์ให้ปรากฏชัดได้ยังไง เมืองใต้พื้นพิภพได้ถูกเปิดเผยขึ้นในโลกมนุษย์ ก็ไม่ใช่จะช่วยให้พ้นทุกข์ได้ เพราะว่าพลังปัญญาของมนุษย์นะมีจำกัดไม่เชื่อเรื่องโลกสวรรค์ ทำให้ไม่ได้ไปเกิดบนแดนสวรรค์ไม่เชื่อเรื่องแดนสุขาวดีพุทธเกษตร มีความเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องงมงายไม่มีอยู่จริง ด้วยเหตุนี้ไต้จื้อใจตีจึงได้ตั้งปณิธานว่าจะช่วยพวกที่ไม่ยอมเชื่อว่าสวรรค์มีจริง แดนสุขาวดีพุทธเกษตรมีจริงเหล่านี้ให้หันมาเชื่อเรื่องเมืองใต้พิภพ เมื่อน้อมจิตยอมเชื่อก็จะได้อานิสงส์ผลบุญตอบสนองไปเกิดในสุคติภพได้ แล้วเจตนาอันเป็นมหากุศลนี้ ผู้คนในโลกจะเชื่อหรือไม่ครับจะเชื่อหรือไม่ก็ควรจะลองดูก่อน เมืองใต้พิภพของพวกท่านก็เคยมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์หรือว่าหนังสือเล่มไหนบ้างไหมครับ ผู้ที่มาจากเมืองใต้พิภพทั้งสองก็นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งเสร็จแล้วก็บอกว่า มีนะมีอยู่แต่เคยปรากฏอยู่แห่งเดียว นั่นคือในคัมภีร์ลามะของทิเบตแห่งนิกายมนตรยาน เรียกเมืองของเราว่าบาดาลตะ บาดาลตะเมืองนี้แหละคือเมืองใต้พิภพ ข้าพเจ้าได้ถอดจิตวิญญาณหรือในหนึ่งกายทิพย์ออกจากกายเนื้อ ติดตามไปกับทูตแห่งเมืองใต้พิภพทั้งสอง ร่วมเดินทางผ่านสถานที่ลี้ลับมหัศจรรย์ต่างๆ จนกระทั่งได้บรรลุถึงเมืองใต้พิภพซึ่งมีอยู่จริง ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของข้าพเจ้าเป็นเมืองที่มีภูมิประเทศวิจิตรงดงามอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ร้อยรวมเป็นวิวทิวทัศน์ล้วนน่ารื่นรม เมื่อตกอยู่ในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นก็ทำให้เกิดความสบายกายสบายใจเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่ รวมถึงอาหารการกินก็ล้วนดีวิเศษไปเสียทั้งสิ้น ที่เมืองใต้พิภพนี้ไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นหรือว่าความเห็นแก่ตัว แต่ละท่านที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ถ้าไม่ใช่นักปราชญ์ราชบัณฑิต ก็เป็นอริยบุคคลเป็นดินแดนลี้ลับมหัศจรรย์อันสุดวิเศษ ที่ชาวโลกบนพื้นพิภพไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า ใต้พื้นพิภพที่เราท่านอาศัยอยู่นี้ยังมีเมืองลี้ลับที่สวยงามอย่างวิเศษถึงเพียงนี้ ภูเขาและป่าไม้ที่นี่คงความเขียวชอุ่มชั่วนาตาปี แม่น้ำลำธารมีน้ำใสสะอาดเหมือนกระจก ไหลเย็นฉ่ำชุ่มตลอดเวลาไม่มีเหือดแห้ง ไม่มีห้วงน้ำใดเน่าเหม็น ทุกคนในเมืองใต้พิภพต่างรู้จักการดูแลรักษาสุขภาพของตนเป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยกันพิทักษ์รักษาสภาพแวดล้อมให้ดีอยู่อย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ทุกคนมีอายุยืนยาวไม่รู้จักแก่ชราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแล้วก็ไม่มีใครสักคนเดียวที่คิดหวังจะไปเสวยสุขในแดนสวรรค์ อันเป็นแดนนิรทุกข์แต่อย่างใด กายทิพย์หรือวิญญาณของข้าพเจ้าหลังจากได้ไปท่องเที่ยวที่เมืองใต้พิภพมาแล้วก็มีความรู้สึกว่า ในมหาสากลจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลเรานี้ยังมีดินแดนที่มนุษย์และเทวดายังไม่รู้จักเลยอีกมากมายนัก มวลหมู่มนุษย์บนพื้นพิภพโลกที่มีความเห็นว่า เมืองมนุษย์เรานี้เป็นดินแดนที่วิเศษสวยงามและดีสุดพรรณนาแล้วนั้น ท่านยังนับว่าเป็นผู้มีความรู้และความเข้าใจที่น้อยมาก อีกทั้งมีความคิดที่คับแคบเกินไป โดยเฉพาะผู้คนในยุคปัจจุบันต่างหลงอยู่ในทรัพย์สินเงินทองและกามคุณทั้งห้า หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นำความสุขอย่างแท้จริงมาให้เราแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้ามกลับจะนำความทุกข์มาให้อย่างไม่หยุดหย่อนเสียด้วย ผู้ที่หลงไหลในสิ่งเหล่านี้โดยไม่รู้จักปฏิบัติธรรมเพื่ออบรมจิต คิดแต่จะหาความสุขเฉพาะหน้ามีแต่ความโลภโกรธหลงอันเป็นพิษเป็นภัยแก่ตนเอง ผลกรรมอันนี้ย่อมติดตัวไปทั้งในภพนี้และภพภูมิข้างหน้าวันใดเสียชีวิตคือตายไปก็คงไม่มีโอกาสไปเกิดในภพภูมิที่สะอาดบริสุทธิ์เท่าไหร่นัก ท่านผู้ฟังที่เคารพ ข้าพเจ้าใคร่จะกล่าวย้ำกับท่านอีกคำรบหนึ่งว่า เมืองใต้พิภพและแดนสุขาวดีพุทธเกษตรนั้นเป็นดินแดนที่มีอยู่จริงขออย่าได้สงสัย พุทธเกษตรที่อยู่ในทิศอื่นๆก็มีอยู่จริงเช่นเดียวกันตัวของข้าพเจ้าอันนี้หมายถึงพระธรรมาจารย์หลู่เซิงเอี้ยน กับคัมภีร์ลามะของทิเบตย่อมเป็นสักขีพยาน เป็นหลักฐานที่จะยืนยันความจริงในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีครับ วัดประหลาดที่จะพาท่านผู้ฟัง ไปวันนี้ก็คือวัดคูสลอด เป็นวัดราชครับอยู่ในตำบลคูสลอดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากหลักฐานที่ทางวัดได้รวบรวมไว้ระบุว่ามีอายุย้อนขึ้นไปถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ มีเจ้าอาวาสผลัดเปลี่ยนกันปกครองวัดอย่างต่อเนื่อง เป็นวัดที่ชาวตำบลคูสลอดอาศัยเป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนามาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายาย หลวงพ่อปานโสนันโทอดีตเจ้าอาวาสวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเคยไปช่วยบูรณะวัดนี้หลายครั้งด้วยกัน ด้วยว่าหลวงพ่อปานท่านมีอาคมกล้าเป็นแพทย์แผนโบราณรักษาโรคร้ายอันเกิดจากเชื้อโรคทั่วไป หรือแม้แต่ถูกคุณไสยท่านก็สามารถรักษาได้ด้วยการขับออกด้วยอาคม ท่านได้สร้างพระเครื่องเนื้อดินเผาเอาไว้หกพิมพ์ เป็นรูปพระพุทธประทับเหนือสัตว์พาหนะหกชนิด ได้แก่ไก่นกครุฑ หนุมานเม่นและปลา และท่านเมตตาให้ชาวบ้านไปอาราธนาบอกอาการโรคต่างๆ เพื่อจะได้นำพระเนื้อดินเผานี่ไปแช่ทำน้ำมนต์รักษาไม่ต้องลำบากลำบนมาหาท่านถึงที่วัดบางนมโค สมัยนั้นวัดนี้จึงเปรียบได้กับโรงพยาบาลของคนยากเพราะนอกจากจะรักษาฟรีแล้วยังมีโรงทานเลี้ยงอาหารอีกด้วย เล่าสืบกันมาว่าหลวงพ่อปานนั้นเคยปราบหมอผีที่มาทำวิชาใส่ท่านให้ท่านถึงแก่มรณภาพ โดยหมอผีมาแอบทำพิธีที่ป่าช้าท้ายวัด ในตอนเย็น หลวงพ่อเรียกประชุมพร้อมกับสั่งกำชับพระเณรและศิษย์วัดว่า หลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วให้อยู่ในกุฏิอย่าออกมาเพ่นพ่านแม้ว่าจะได้ยินเสียงผิดปกติยังไงก็อย่าออกมาจะเป็นอันตรายเพราะจะมีคนมาลองของ ตกดึกคืนนั้นหมอผีคนหนึ่งได้เสกโซ่เส้นยาวให้เป็นตะขาบ ไต่ขึ้นไปบนกุฏิหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานท่านเตรียมรับมืออยู่แล้วพอตะขาบไต่ขึ้นมาท่านก็เป่าด้วยอาคมเจ้าตะขาบก็หยุดอยู่กับที่ ท่านก็เป่าด้วยอาคมอีกครั้งแล้วก็สั่งว่า กลับไปหาเจ้าของเถอะเขารอแกอยู่ พอเจ้าตะขาบ ไต่กลับออกไป ยังไม่ทันรุ่งสว่างก็มีคนหามชายแปลกหน้าที่ส่งเสียงร้องโอดโอยมาตลอดทาง หน้าท้องบวมโตเหมือนกับคนท้องแก่คนที่หามมาเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อปานขอให้ท่านช่วยเหลือ พอสายหน่อยหลวงพ่อฉันเช้าเสร็จแล้วท่านก็มาดูคนเจ็บ จากนั้นก็ได้ทำการรักษาให้จนกระทั่งเมื่อหลวงพ่อท่านทำพิธีรักษาเสร็จแล้ว ผู้ชายคนเจ็บนั้นก็ยอมรับว่าตัวเองก็คือหมอผีที่ส่งคุณไสยมารบกวนหลวงพ่อแต่ก็สู้ไม่ได้ ทั้งยังถูกคุณไสยเล่นงานย้อนกลับอีก เมื่อหายจากอาการเจ็บป่วยแล้วหมอผีผู้นั้นก็เลยกราบขออภัยจากท่านที่ได้กระทำการล่วงเกินไป ในอดีตครั้งหนึ่งเมื่อวัดคูสลอดว่างเจ้าอาวาสลงหลวงพ่อปานก็ส่งพระอาจารย์พงษ์ จากวัดบางนมโคไปเป็นเจ้าอาวาสโดยท่านให้ลงเรือกลไฟไปกับท่านแล้วก็ฝากฝังกับชาวบ้าน พระอาจารย์พงษ์ได้ทำการบูรณะโบสถ์วัดคูสลอด ด้วยการขอพิมพ์พระเนื้อดินของหลวงพ่อปานมากดเป็นแม่พิมพ์พระเนื้อผงน้ำมัน กดเป็นองค์พระด้านบนเจาะรูเอาผงยันเกราะเพชรของหลวงพ่อปานอุด จากนั้นได้จัดพิธีพุทธาภิเษกโดยมีหลวงพ่อปานนั่งปลุกเสกเดี่ยวอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงนำออกแจกจ่ายสมนาคุณกับผู้บริจาคเงินช่วยซ่อมโบสถ์จนสำเร็จ ส่วนพระที่เหลืออีกจำนวนหนึ่งพระอาจารย์พงษ์ได้นำเข้าไปบรรจุไว้ในเจดีย์หน้าโบสถ์ พระอาจารย์พงษ์ท่านครองวัดคูสลอดอยู่หลายปี จนต่อมาได้ลาสิกขาออกมาครองเรือนกับสีกาชาวบ้านวัดคูสลอด แล้วก็กลายเป็นอาจารย์ฆราวาสที่เรืองอาคมจนถึงแก่กรรม พระเครื่องในเจดีย์ถูกคนร้ายลักลอบเจาะเอาไปทั้งหมด เหลือติดก้นกรุอยู่เพียงไม่มาก ทางวัดแจ้งความให้ตำรวจติดตามพบว่าคนร้ายเอาไปขายเหมาให้กับร้านทองแห่งหนึ่งที่ตลาดหัวรอ แต่ว่าขาดหลักฐานที่จะจับกุมคงติดตามได้ส่วนหนึ่งที่คนร้ายนำไปฝากญาติเอาไว้ ต่อมาเจ้าของร้านทองที่รับซื้อไว้ถูกมือปืนยิงตายอย่างอนาถ จับคนร้ายไม่ได้ชาวคูสลอดเชื่อว่าเป็นกรรมตามสนองทันตาเห็น นี่คือตำนานคร่าวๆของวัดคูสลอด ซึ่งยกขึ้นมาเพื่อให้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของวัดตลอดจนปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวบ้านต่างพากันเลื่อมใสศรัทธา จนพากันเดินทางไปทำบุญและประกอบพิธีกรรมสำคัญสำคัญที่วัดแห่งนี้อยู่เสมอ คราวนี้มาถึงเรื่องความพิลึกของวัดคูสลอด นั่นก็คือเรื่องราวความลักลั่นที่เกิดขึ้นแก่วัดแห่งนี้ เนื่องจากเพราะสถานที่ตั้งของวัดขึ้นอยู่กับอำเภอหนึ่ง ส่วนสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายทั้งปวงกุฏิวิหารกลับขึ้นอยู่กับการปกครองของอีกอำเภอหนึ่ง จึงเป็นชนวนเหตุที่สร้างความพิลึกให้กับวัดคูสลอดแห่งนี้ตลอดมา หากจะว่ากันตามความเป็นจริงแล้ววัดคูสลอดเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่ของอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผืนดินอันเป็นที่ตั้งของวัดอยู่ในการปกครองของอำเภอเสนา ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นของวัดคูสลอดก็น่าจะขึ้นอยู่กับอำเภอเสนา เช่นเดียวกับวัดอื่นๆโดยทั่วไปแต่ว่าเหตุการณ์ไม่เป็นอย่างนั้น เพราะถึงแม้วัดคูสลอดจะตั้งอยู่ในเขตอำเภอเสนาที่ว่า แต่ว่าสิ่งก่อสร้างเสนาสนะต่างๆของวัดกลับขึ้นอยู่กับการปกครองคณะสงฆ์อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แทนที่จะขึ้นกับคณะสงฆ์อำเภอเสนาอย่างที่ควรจะเป็น ด้วยเหตุนี้เรื่องวุ่นๆก็เลยตามมา เพราะว่าหากมีการแจ้งความในกรณีที่เหตุร้ายเกิดขึ้นในวัดนี้ ถ้าหากว่าเหตุร้ายดังกล่าวเกิดขึ้นบนพื้นดิน จะต้องแจ้งความต่อสถานีตำรวจภูธรอำเภอเสนาเจ้าของพื้นที่ แต่หากเหตุร้ายเกิดขึ้นบนอุโบสถวิหารศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์ หรือแม้แต่ในห้องน้ำอันนี้จะต้องเดินทางไปแจ้งความต่อสถานีตำรวจภูธรอำเภอลาดบัวหลวง ซึ่งดูแลในส่วนของเสนาสนะในวัดแห่งนี้ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะการเปลี่ยนแปลงเมื่อครั้งอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนั้นพื้นที่อำเภอลาดบัวหลวงกับอำเภอเสนาซึ่งเป็นเขตติดต่อกัน แต่ก็มีการแบ่งพื้นที่การดูแลความรับผิดชอบของแต่ละอำเภออย่างชัดเจน โดยในครั้งนั้นวัดคูสลอดตั้งอยู่ใน เขตอำเภอเสนาอยู่ในการดูแลของอำเภอเสนา สำหรับอำเภอเสนานั้น มีเนื้อที่และจำนวนวัดมากอยู่แล้ว แต่ทางอำเภอลาดบัวหลวงเนี่ยมีจำนวนวัดน้อยกว่าแล้วก็มีเนื้อที่จำกัด ซึ่งในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ได้มีการระบุถึงเนื้อที่และจำนวนวัดเพื่อจัดตั้งเจ้าคณะอำเภอปกครองสงฆ์ว่าจะต้องมีจำนวนอย่างไร ต่อมาเมื่อจะมีการจัดตั้งเจ้าคณะอำเภอลาดบัวหลวงขึ้นแต่ปรากฏว่าในขณะนั้นวัดในปกครองของอำเภอลาดบัวหลวงขาดจำนวนไปอีกหนึ่งวัด ทางการคณะสงฆ์ก็เลยหารือกับทางที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่า หากจะเปลี่ยนแปลงเขตธรณีสงฆ์ในวัดคูสลอดให้มาขึ้นกับอำเภอลาดบัวหลวงนี่จะทำได้หรือไม่ คำตอบก็คือเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเสียเวลาแล้วก็เงินเพราะว่าต้องส่งเรื่องถึงรัฐบาลให้พิจารณา ทางการคณะสงฆ์จึงหาทางออกด้วยการให้โอนสิ่งก่อสร้างบนเขตธรณีสงฆ์ในวัดคูสลอด ทั้งในขณะนั้นและในอนาคต ให้มาขึ้นกับการปกครองของอำเภอลาดบัวหลวง จึงทำให้สามารถจัดตั้งเจ้าคณะอำเภอลาดบัวหลวงได้สำเร็จ ขณะเดียวกันพื้นดินทุกตารางนิ้วในวัดคูสลอดก็ยังคงขึ้นอยู่กับอำเภอเสนาดังเดิม ส่วนกุฏิ วิหารศาลาการประเรียนหอฉัน เมรุเผาศพศาลาพักคนเดินทางอุโบสถ อันนี้ขึ้นอยู่กับการปกครองของเจ้าคณะอำเภอลาดบัวหลวง พูดให้ฟังง่ายๆก็คือ หากมีเหตุร้ายเกิดขึ้นก่อนจะไปแจ้งความต้องดูให้ดีก่อนว่าเหตุเกิดขึ้นบริเวณไหนภายในวัดกันแน่จะได้ไปแจ้งความได้ถูกต้อง ถ้าเกิดเหตุ ในโบสถ์ ในวิหารศาลาการประเรียน ไม่ได้เกิดขึ้นบนพื้นดิน ท่านว่าต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอลาดบัวหลวง แต่ถ้าเกิดขึ้นบนพื้นดินพื้นสนามหรือว่าที่โล่งๆพื้นที่ภายในวัดต้องไปแจ้งความต่อสถานีตำรวจภูธรอำเภอเสนา หากยิงกันบนกุฏิแล้วศพหล่นลงมาที่พื้นดิน ให้ตำรวจลาดบัวหลวงเป็นเจ้าของคดี เพราะว่ายิงกันข้างบนส่วนหน้าที่ชันสูตรพลิกศพเป็นของตำรวจเสนาเพราะว่าอืมศพหล่นลงมาตายข้างล่าง แล้วในทางกลับกันหากยิงกันบนพื้นดินแล้วคนที่ถูกยิงวิ่งขึ้นไปตายบนศาลาการประเรียน ตำรวจเสนาจะเป็นเจ้าของคดีเพราะเหตุเกิดจากพื้นดินส่วนตำรวจลาดบัวหลวงจะเป็นผู้ชันสูตรพลิกศพเพราะคนตายวิ่งไปตายที่นั่น ทีนี้สมมุติว่าหากเกิดการชกต่อยกันฝ่ายหนึ่งอยู่บนพื้นดินอีกฝ่ายหนึ่งอยู่บนตีนบันไดกุฏิ คดีทะเลาะวิวาทกันนี้ต้องแจ้งทั้งสองท้องที่เลยคือทั้งสถานีลาดบัวหลวงแล้วก็สถานีตำรวจเสนา เพราะว่าเกิดเหตุในสองท้องที่ ส่วนจะดำเนินคดีกันยังไงต่อไปก็เป็นเรื่องที่พูดได้คำเดียวว่า อืม แม่งโคตรยุ่งเลยแต่ก็ยังถือว่า โชคดีที่ยังไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยครับ